หรือของตอนที่แม่ไม่อยู่
อยู่จ้า
โอ้ย
จะลื้ออะไรกันอีก
ตกใจหมดเลย
จะลื้ออะไรขอเช็คด้วยจ้า
มาลุย
นี่
ลุยเลยมา
ไหนบอกไม่รู้เรื่อง
วันนี้รู้เรื่อง
คลิปที่แล้วก็บอกไม่รู้
วันนี้รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเห็นหรอ
เรื่อง เห็นสิคะ
ดูสิว่ามีอะไรหมดอายุหรือเปล่า
ที่หลายวันแล้ว
เอาออกไป
แล้วอันนี้ใครซื้อมา
เพิ่งซื้อมาวันก่อนจะกิน
หลายวันแล้ว
อันนี้
อันนี้ทุเรียน
ไม่ได้ไม่ได้
ทุเรียนนะกี่วันแล้ว
กี่วันมันก็กินได้
แต่นะเห็นมันเกิน2 อาทิตย์แล้วนะอยากรู้ว่าปกติทุเรียนถ้าแกะแล้วอะมันอยู่ในตู้เย็นมันอยู่ได้กี่วันหรอ
ต้องขายมันบอกว่าอยู่ได้
นี่จะกินจริงๆเหรอมา
กินได้ค่ะ
ใช่
ตัวนะ
ชัวร์อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้ไม่ใช่ของม้า
โอ้โห หมดอายุตั้งแต่ 2023 ขนมนั่นไงนี่
ก่อน
มา
หมดอายุจนไม่รู้จะหมดยังไงแล้ว
อันนี้เสียแล้วด้วยไปแล้ว
มาเดี๋ยวเอามาโชว์ก่อนคุณแม่ที่เพาะพันธุ์สิ่งมีชีวิตอีกหมื่นอย่างที่เราช่วยกันรื้อตู้เย็นเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าจะแบบจับผิดมานะแต่ว่าเพื่อ
เดี๋ยว ใช่
ซื้อมา
สุขภาพของคนในบ้านอะไรหมดอายุเราก็ช่วยกันดู
ใช่ ช่วยกันดู
อันนี้ก็เพิ่งซื้อมา
เพิ่งซื้อของรื้อผ่านมาอาทิตย์หนึ่งรื้อก็บอกเพิ่งซื้อ
นี้
อันนี้ซื้อ2 วัน
อันนี้ถั่วเขียว
โอ้โหนานแล้วอันนี้นานแล้ว
ถั่ว กินไปแล้วนี่เพิ่งซื้อจริงๆ2 วันก่อน
และอันนี้อะไรครับแม่
แล้วก็
อันนี้บัวหิมะที่ซื้อมาจากเมืองจีนยังไม่ได้ใช้เลย
แต่ดูวันหมดอายุนะคะตึ้งหมดอายุตั้งแต่2022
มันใช้ได้นะ
มันจะใช้ได้ยังไง
อันนี้ไม่ทิ้งนะเพราะซื้อมาตั้งไกลอ่ะถ้าเกิดม้าโดนน้ำมันจะทำไงอ่ะ
แล้วถ้ามาล้มลงไปแล้วทำไงอ่ะ
เอามา
หนาวปูยายอ่ะมันเสียดาย
มันซื้อยาก
เอางี้เอาอันนี้มาทิ้งเดี๋ยวโอเอาอันใหม่ให้บัวหิมะของมาดามหลุย
ว้าว
เอามาก่อนเอามาก่อนอันนั้นมาก่อนไม่ต้องมา
เอาอันนั้นมา อันนี้มันหมดอายุแล้วอันนี้ทิ้งค่ะหมดอายุ3 ปีแล้ว
หมดอายุแล้ว
ส่วนอันนี้ของใหม่เอี่ยมอ่องเลยค่ะ
แต่เนี่ยแม่เราไม่ต้องไปที่จีนแล้วนะ
มีขายแล้ว
มีขายในประเทศไทยเลยสบาย
อ๋อ
เนี่ย
สบาย
ประเทศไทยรู้แล้วแล้วซื้อตรงไหน
มาดามหลุยเขามีเคาน์เตอร์ในห้างด้วยซื้อออนไลน์ก็ได้แล้วเขาเป็นบริษัทที่นำเข้าโบหิมะเยอะที่สุดในประเทศที่สำคัญ
ขายออนไลน์ด้วย
อ๋อ
โบหิมะของมาดามหลุยอะไม่มีสเตียรอยด์
แล้วก็เป็นเกรดบัวหิมะที่ดีมากพรีเมียมเลยจบ
โอเคก็ได้มันพกง่ายในกระปุก
แล้วมาดูเนื้อค่ะใช
เห็นไหม่ ดูความเนียน
เนื้อขาวเนียน
เนียนละเอียดจริง
ละมุน
หอมนะ
หอมหอม
หอมทาได้หมดเลยจะโดนน้ำมันโดนเตารีดทา
ท่าหน่อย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 
เดี๋ยวนี้หลุดทำไม
ได้เลย
ไหนอยู่ไหน
อ่ะ
มองไม่เห็นมันดำ
ฮะ เดี๋ยวอันนี้หลุดทำไง
โอเคงี้พกใส่กระเป๋าได้เนาะ
กัน
ของม่า
เฮ้ย เขาใช้ประจำเพราะเขาอยู่กับน้ำมันน้ำร้อน
ก็ต้องเก็บไว้มั่งบางทีม่าล้มลงไปยุงกัดอะไรก็ทาได้อ่ะ
โอ้มีกระปุกให้
ไม่ต้องแย่ง
โอ้ขอบคุณ
นี่
กัน
มากค่ะ
ค่ะ
ดีดีดีบัวหิมะของมาดามหลุยติดบ้านสบายใจมากเลยค่ะ
และต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปรื้ออะไรต่อมีอีกเยอะ